สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ กฎกติกาของกีฬาวอลเลย์บอลกันนะครับ เรามาดูนะครับประวัติกีฬาวอลเลย์บอลนะครับมาสเตอร์ก็จะหยิบยกตัวอย่างในส่วนที่เป็นส่วนที่สำคัญสำคัญมาให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะครับ กีฬาวอลเลย์บอลนะครับกำเนิดขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า โดยนายวิลเลียมจีมอร์แกนนะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายพละศึกษาของสมาคม วาย เอ็ม ซี เอ นะครับประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับ ที่ต้องการมีกีฬาสำหรับใช้เล่นในช่วงฤดูหนาวนะครับแทนกีฬากลางแจ้ง โดยนายวิลเลียมจีมอร์แกนนะครับได้เกิดไอเดียในการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลขึ้นนะครับขณะที่เขาเนี่ยกำลังนั่งดูเทนนิสนะครับแล้วก็เลือกเอาตาข่ายกลางสนามของกีฬาเทนนิสเนี่ยมาเป็นส่วนประกอบในกีฬาที่เขาจะคิดค้นขึ้นนะครับและสั่งทำลูกบอลขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะนะครับ ในขนาดเส้นรอบวง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นิ้วแล้วก็ กำหนดน้ำหนักไว้ที่ แปดถึงสิบสอง ออนซ์นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาได้ตั้งชื่อกีฬาชนิดนี้ว่ามินโทเน็ตนะครับ ต่อมานะครับชื่อของมินโทเน็ตเนี่ยนะครับก็ถูกเปลี่ยนเป็นกีฬาวอลเลย์บอลนะครับหลังจากได้รับคำแนะนำจากศาสตราจารย์อัลเฟรด ที ฮอลสเตดนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของ ประวัติวอลเลย์บอลในประเทศไทยกันบ้างนะครับ กีฬาวอลเลย์บอลนะครับได้แพร่หลายเข้ามาในไทยเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดนะครับ เพียงแต่ทราบกันว่าในในระยะแรกๆเนี่ยนะครับเป็นที่นิยมเล่นกันในหมู่ชาวจีนและชาวยวนมากนะครับจนกระทั่งมีการแข่งขันระหว่างคณะชุมนุมสโมสรและสมาคมขึ้น นะ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยนะครับกรมพละศึกษาได้จัดพิมพ์กติกาวอลเลย์บอลขึ้น โดยอาจารย์นพคุณพงษ์สุวรรณนะครับเป็นผู้แปล และท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในกีฬาวอลเลย์บอลเป็นอย่างยิ่งนะครับจึงได้รับคำเชิญเป็นผู้บรรยายเกี่ยวกับเทคนิควิธีการเล่นตลอดจนกติกาการแข่งขันวอลเลย์บอลอีกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในในส่วนที่เป็นสนามแข่งขันนะครับ เขาบอกว่าสนามแข่งขันนะครับนักเรียนจะต้องเป็นพื้นไม้หรือพื้นปูนที่มีลักษณะเรียบนะครับไม่มีสิ่งกีดขวาง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง เก้า เมตร ยาว สิบแปด เมตรนะครับ ความสูงจากพื้นเนี่ยประมาณ เจ็ด เมตรนะครับมีบริเวณโดยรอบห่างจากสนามประมาณ สาม เมตรนะอันนี้นักเรียนสังเกตตามภาพไปด้วยนะครับจะได้เข้าใจ นะครับ เส้นขอบเส้นรอบสนามนะครับทุกเส้นเนี่ยจะกว้าง ห้า เซนติเมตรนะครับเส้นที่เป็นสีขาวที่นักเรียนเห็นในภาพนะครับจะกว้าง ห้า เซนติเมตรนะครับเป็นสีอ่อนตัดกับพื้นสนามนะครับมองเห็นได้ชัดเจน นะเส้นแบ่งเขตแดนที่อยู่ตรงกลางสนามเนี่ยจะต้องอยู่ใต้ตะข่ายหรือตรงกับเสาตะข่ายพอดี เรามาดูในส่วนของตะข่ายนะครับ ตะข่ายจะต้องมีความสูงจากพื้น สองจุดสี่สาม เมตรนะครับกว้าง หนึ่ง เมตร ยาว เก้าจุดห้า ถึง สิบ เมตรนะครับตารางในตะข่ายกว้าง สิบ เซนติเมตรนะครับผูกติดไว้กับเสากลางสนามตาราง ตารางในตะข่ายก็คือตารางดำๆนะลูกในลูกนะครับที่เป็นช่องเล็กๆเล็กๆนะครับจะมีความกว้างกว้างเนี่ยสิบ เซนติเมตรนะครับ ตะข่ายสำหรับทีมหญิงเนี่ยจะสูง สองจุดสองสี่ เมตรนะครับส่วนลูกวอลเลย์บอลนะครับจะเป็นทรงกลมมีเส้นรอบวงเนี่ยประมาณ หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด เซนติเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยแปดสิบ กรัมนะครับทำจากหนังสังเคราะห์ที่ยืดหยุ่นได้ ผู้เล่นนะครับผู้เล่นในทีมเนี่ยจะต้องมีผู้เล่นไม่เกิน สิบสอง คนนะครับ รวมทั้งตัวจริงทั้งตัวสำรองนะครับลูก แล้วก็มีผู้ฝึกสอนหนึ่งคนผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอีกหนึ่งคนเทรนเนอร์หนึ่งคนแล้วก็แพทย์หนึ่งคนนะครับ ผู้เล่นจะลงสนามได้ครั้งละหกคนนะครับโดยแบ่งเป็นหน้าตาข่ายสามคนแล้วก็ด้านหลังอีกสามคนนะครับก็จะเป็นตำแหน่ง นะครับในส่วนนี้เดี๋ยวมาสเตอร์ก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับเวลาที่เราได้ลงสนามจริงๆ วิธีการเล่นนะครับ ทีมที่ได้เสิร์ฟจะต้องให้ผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งขวาหลังเป็นผู้เสิร์ฟเพื่อเปิดเกม จากนั้นผู้เล่นทุกคนทุกตำแหน่งเนี่ยจะขยับตำแหน่งวนตามเข็มนาฬิกานะครับแล้วก็จะขยับมาเสิร์ฟเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนครบหมดทุกคน แล้วก็วนกลับไปคน คนที่เป็นคนเสิร์ฟคนแรกใหม่ นะครับ การเสิร์ฟเนี่ยจะต้องรอฟังสัญญาณนกหวีดก่อนนะครับและให้เริ่มเสิร์ฟลูกบอลเนี่ยภายในห้าวินาที ทีมที่ได้คะแนนจะเป็นผู้ได้เสิร์ฟจนกว่าจะเสียคะแนนให้ฝ่ายตรงข้าม จึงจะเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เมื่อลูกเข้ามาในเขตแดนของทีม จะสามารถเล่นบอลได้มากได้มากที่สุดเนี่ยสามครั้งเท่านั้นนะครับ สามารถขอเวลานอกได้สองครั้งนะครับ ต่อหนึ่งเซตนะครับ ให้เวลาครั้งละสามสิบวินาที ทุกทุกครั้งที่แข่งจบหนึ่งเซตเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนฝั่ง นะครับอันเดี๋ยวในส่วนที่เป็นรายละเอียดตำแหน่งต่างๆ นะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์ก็จะมาสอนพวกเราจริงๆในตอนที่เราได้ลงสนามกันนะครับ เราจะได้เข้าใจง่ายขึ้น ต่อไปเรามาดูการคิดคะแนนนะครับ การคิดคะแนนก็คือ ทีมจะได้คะแนนเนี่ยเมื่อลูกบอลตกลงในเขตสนามของฝ่ายตรงข้ามนะครับ โดยนับเป็นลูกละหนึ่งคะแนน หากมีการเสียคะแนนนะครับ จะต้องเปลี่ยนให้ทีมที่ได้คะแนนเนี่ยเป็นผู้เสิร์ฟนะครับ หากทีมไหนได้คะแนนครบยี่สิบห้าคะแนนนะครับ ก็จะเป็นผู้ชนะในเซตนั้นไป แต่ถ้าหาก เกิดเกิดการเสมอกันนะครับ ที่คะแนน ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่ เราจะต้องมีการดิวนะครับ การดิวก็คือ ต้องทำคะแนนให้มากกว่าอีกฝ่ายเนี่ยสองคะแนนขึ้นเป็นสองคะแนนนะครับ ถึงจะเป็นผู้ชนะ เช่น ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ นะครับ หรือ ยี่สิบเจ็ด ต่อยี่สิบห้า นะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสี่ เนี่ยก็ยังไม่ได้นะครับ ก็คือก็ต้อง เป็นอีกคะแนนหนึ่งให้แต้มห่างกันสองคะแนนนั่นเองนะครับ จะต้องแข่งขันให้ชนะ สามในห้าเซตนะครับ สามในห้าเซตก็คือเราจะต้อง ชนะ ให้ได้ สามเซตก่อนนะครับ ใครที่ชนะสามเซตก่อนเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ เช่นอาจจะชนะ สามต่อศูนย์เซตนะครับ หรือ สามต่อหนึ่งเซต นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเสมอกัน สองต่อสองเซต เราก็จะต้องตัดสินกันในเซตที่ห้า นะครับ ก็จะเป็นเซตตัดสินในเซตที่ห้านะลูก เอาก็ สำหรับ ในเรื่องของประวัติแล้วก็กฎกติกานะครับมาสเตอร์ก็ฝากไว้นะครับ เดี๋ยว มาสเตอร์ก็จะเวลาที่เราได้ลงปฏิบัติจริง ได้ลงสนามจริง ได้ลงฝึกจริงๆเนี่ยนะครับมาสเตอร์ก็จะมาบอกรายละเอียดในเรื่องของตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็จะ เราก็อาจจะได้เข้าใจได้มากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มาสเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใน ทักษะแล้วก็ความรู้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ